คำว่า because กับ because of สองคำนี้แปลว่าเพราะว่าเหมือนกัน แต่ใช้แตกต่างกันยังไงมาดูกันค่ะคำว่า because because จะตามหลังด้วยประโยค ประโยคก็คือประธานตามด้วยกริยา ยกตัวอย่างเช่น I study English because I wanna have a foreign boyfriend. I study English because I wanna have a foreign boyfriend. ฉันเนี่ยเรียนภาษาอังกฤษเพราะว่าฉันอยากจะมีแฟนต่างชาติ และก็อันที่สอง because of because of เนี่ยจะตามหลังด้วยคำนามหรือกลุ่มคำนามนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่น I wanna be here because of you. I wanna be here because of you. ฉันอยากจะอยู่ที่นี่ก็เพราะว่าคุณนั่นแหละ Okay, this is the difference between because and because of. See ya. Bye.